ปัญหาผิวหน้าตามวัยของผู้หญิงไทย ฝ้า กระ จุดด่างดำ ผิวดำคล้ำ ริ้วรอยตามวัย ผิวเหี่ยวย่น วันนี้ยืนหนึ่งกับเซรั่มฟื้นบำรุงผิว ปัญหาผิวตามวัย ด้วยคาร่าสกินเซรั่ม เซรั่มเลเซอร์ล็อกเป้าบำรุงผิวหน้าอย่างตรงจุด เปลี่ยนผิวหน้าที่เป็นฝ้าดำ หนา ฝังลึก ให้กลับมาขาวกระจ่างใส เหมือนการทำเลเซอร์สลายฝ้า ลดเลือนริ้วรอยร่องลึกแห่งวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เต็มประสิทธิภาพไปด้วยพลังแห่งการบำรุงผิวขั้นสูงสุดจากคาคาดูพลัม ผลไม้จากประเทศฝรั่งเศส ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดในโลกมากกว่าส้มถึง 100 เท่า และนวัตกรรมในการบำรุงผิวที่ล้ำสมัย X50 เพียวไว้ สารที่สกัดด้วยนวัตกรรม The Cosmetic Drone เป็นการบำรุงถึงปัญหาผิวหน้าได้อย่างตรงจุด